สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมในรายการ Win อนิเมะวันนี้เราก็จะมาตอบ Q&A กัน ใช่ มีคนถามมาโคตรน้อยเลย เอาละคำถามแรก พี่มีแฟนยังฮะ ยังครับ คำถามแรกพวกมึงก็เอาแล้วเหรอเนี่ย <sighs> ต่อ พี่เคยชักว่าวไหมฮะอ๋อเคยสิครับ ตอนนั้นลมแรงมาก ว่าวนี่ลอยไปไกลเลย เดี๋ยว พี่เคยเอากับหมาไหมครับ อ๋อ ไม่ครับ เคยแต่ลูบหัวหมา แต่การแกล้งหมาเล่นๆเนี่ยก็เคยแต่ เดี๋ยว เอากับหมาคืออะไรล่ะ พี่เคยนอนไหมฮะ เคยสิครับ มันสบายกว่าตอนนี้มากๆเลย ผมอยากนอนต่อแล้ว 5พี่มีสแตนไหมฮะ อ๋อ มีสิครับ มันชื่อขี้เกียจ 6พี่ห้ามตอบข้อ 1 2 3 4 5นะครับ อ๋อ แย่จัง ตอบแล้ว เดี๋ยวต่อให้แล้วกัน เรียนอยู่ชั้นอะไร อ๋อ ผมเรียนอยู่ชั้นป.6 ครับผม โอเค ว่างใช่ไหมครับ ถึงมาทำช่อง โอเค ผมว่างมากเลย ใช่ ว่างมาก ไม่มีอะไรทำเลย มีใครเป็นไอดอลในการทำแอนิเมชันครับ ก็จะมีประมาณ3คนนะ ก็คือพี่เชน Afterworth พี่พีช แล้วก็พี่นวล 2คนหลังขายของอย่างเก่งเลย